โคตรดีเลยครับลูกค้าตัวนี้เป็นทาวเวอร์เครื่องดื่มที่ให้ความจุถึง สองจุดห้า ลิตรนะ เรากิ้งกังกิ้งกันแบบได้บรรยากาศในบ้านเราเองได้แล้วนะครับ ไฟ RGB สวยๆกระพริบตามเสียงเพลงและเป็นลำโพงบลูทูธในตัวด้วยนะ เฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยลูกค้าใส่เครื่องดื่มเข้าไปน้ำผงน้ำแข็งพร้อมต่อกงต่อก๊อกให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเราจะดื่มเครื่องดื่มเราก็เปิดขึ้นมาก๊อกไหลออกมาเลยนะ สะดวกนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องดื่มเย็นๆไว้ได้ด้วย แล้วก็เป็นลำโพงบลูทูธไฟ RGB เสริมบรรยากาศ เนี่ยเรากิ้งกังกิ้งกังกับเพื่อนฝูงได้ในบ้านเป็นกลุ่มของเราเองแล้วครับ ได้บรรยากาศเหมือนร้านเลย ตัวนี้เป็นทาวเวอร์เครื่องดื่ม DJ ห้าเก้าแปด นะ และเสียงลำโพงเขาดีด้วยครับ เนี่ย โอ้โห ลองคิดตามนะ บรรยากาศในบ้านกับเพื่อนฝูงที่รู้ใจนะ กิ้งกังกิ้งกังกันในบ้านนะ แล้วแบบได้ feel แบบเนี้ย แล้วแบบเครื่องดื่มเย็นๆพร้อมเสมอ สองจุดห้า ลิตร โอ้ได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่นะครับ ใส่น้ำแข็งให้เรียบร้อย ใส่เครื่องดื่มให้เรียบร้อย ฟังเพลงไป บรรยากาศไฟวิบวับ RGB โคตรดีเลยครับ อ่ะ ช่างฝากเลยนะ ทาวเวอร์เครื่องดื่มดีๆอีกตัวหนึ่งนะครับ DJ ห้าเก้าแปด นะ งานเป็นแบบนี้เลย ลูกค้าเห็น ลำโพงเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ ไฟ RGB กระพริบตามเสียงเปลี่ยนไฟได้นะ เปลี่ยนแสงไฟได้ตาม step เขาเลยนะ สองจุดห้า ลิตร งานออกจากมือช้างไปแบบนี้ ถึงมือลูกค้าไปแบบนี้ฉันอยากให้มีกันจริงๆนะ ใครเพื่อนฝูงเยอะๆ คนมาเยี่ยมบ้านเยอะๆ เป็นสายกิ้งกิ้งกังกัง ตัวนี้เอาอยู่ครับ ดีมากๆนะครับ เก็บเงินปลายทางแกะของเช็คของก่อนชำระได้ด้วยนะ ฉันจัดให้สำหรับสายเครื่องดื่มจริงๆ ตัวยงจริงๆ ที HVGroup ครับ